Βιολογία. Ταϊλανδική γλώσσα.
ชีววิทยา ภาษาไทย
Κύτταρο.
เซลล์
Όργανο.
อวัยวะ
Ιστός.
เนื้อเยื่อ
Οργανίδιο.
ออร์แกเนลล์
Γονίδιο.
ยีน
Βακτήριο.
แบคทีเรีย
Ιός.
ไวรัส
Φυτό.
พืช
Ζώο.
สัตว์
Πρωτεΐνη.
โปรตีน
Εξέλιξη.
วิวัฒนาการ
Προσαρμογή.
การปรับตัว
Μετάλλαξη.
การกลายพันธุ์
Μεταβολισμός.
เมแทบอลิซึม
Οργανισμός.
สิ่งมีชีวิต
Μικροοργανισμός.
จุลินทรีย์
Φωτοσύνθεση.
การสังเคราะห์ด้วยแสง
Χλωροφύλλη.
คลอโรฟิลล์
Σπόρος.
เมล็ด
Έμβρυο.
เอ็มบริโอ
Φύτρωμα.
การงอก
Επικονίαση.
การผสมเกสร
Ρίζα.
ราก
Φύλλο.
ใบไม้
Ξύλο.
ไม้
Πέψη.
ระบบย่อยอาหาร
Ζύμωση.
การหมัก
Σαρκοφάγο.
สัตว์กินเนื้อ
Φυτοφάγο.
สัตว์กินพืช
Φύση.
ธรรมชาติ
Αναπαραγωγή.
การสืบพันธุ์
Ένζυμο.
เอนไซม์
Αίμα.
เลือด
Ζωή.
ชีวิต
Απολίθωμα.
ซากดึกดำบรรพ์
Βιοποικιλότητα.
ความหลากหลายทางชีวภาพ
Λίπασμα.
ปุ๋ย
Είδος.
สปีชีส์
Εξαφάνιση.
การสูญพันธุ์
Κληρονομικότητα.
กรรมพันธุ์
Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา